วันนี้มีร้านลับๆที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักมาแนะนำกันค่ะ กับเมนูอาหารชั้นดีวัตถุดิบดีๆทำสดจานต่อจานที่ห้วยทรายโหลค่ะ แค่ชื่อก็สะดุดหูแล้วใช่ไหมคะร้านอาหารอาจจะดูจีนนะคะ
ชื่อ
แต่ที่นี่เป็นอาหารสไตล์อเมริกันค่ะ ที่คัดสรรวัตถุดิบดีๆนะคะ มาปรุงอาหารนะคะ เบอร์เกอร์ที่นี่นะคะ บอกเลยค่ะว่าชิ้นใหญ่มากๆค่ะ ที่แอดสั่งนี่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นแบบ double cheese double เนื้อนะคะ แบบนี้นะคะ ใหญ่ๆชิ้นฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ราคาแค่ 180 บาทเองค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้ากินคนเดียวแล้วก็มีจุกนะคะ อย่างแอดนะคะ กินกัน 2 คนค่ะ
ดู
ความฉ่ำสิคะแอดผ่าให้ดูเลยค่ะ ว่าคือฉ่ำทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งชิ้นนะคะ ขนมปังที่นี่นะคะเขาก็ทำเองค่ะบอกเลยค่ะว่าแค่กินเล่นนะคะ เป็นขนมยังอร่อยเลยค่ะเขาบอกว่าทำสดวันต่อวันนะคะ ไม่มีค้างสเต็กที่นี่นะคะ
สุด
ก็มีหลายแบบให้เราเลือกค่ะ ส่วนวันที่แอดมาเนี่ยค่ะเขามีเป็นเนื้อพิแคนย่าค่ะแอดเลยจัดเนื้อพิแคนย่ามานะคะ เสิร์ฟพร้อมคู่กับมันบดค่ะ แล้วก็ซอสพริกไทยดำสูตรของทางร้านนะคะ บอกเลยค่ะว่าซอสพริกไทยดำของทางร้านเขาอร่อยมากๆค่ะทุกคน